แม้ฝีมือป้องกันประตูจะไม่เป็นสองรองใคร หากแต่ถ้าต้องว่ากันด้วยการดวลจุดโทษ ดาบิดเดเกอาไม่ใช่โกลคีปเปอร์ที่จะมีจุดเด่นในเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ เห็นได้จากสถิติตลอด สิบสอง ปีเต็มกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นับแค่ในเกมปกติ เดเกอาต้องโดนจุดโทษทั้งหมด สี่สิบเก้า ครั้ง เขาเซฟได้เพียง เจ็ด หน แต่กลับเสียประตูมากถึง สี่สิบสอง ลูก คิดเป็นโอกาสเซฟสำเร็จแค่ สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับผู้รักษาประตูระดับท็อปแน่นอนนี่คือหนึ่งในจุดอ่อนของดาบิดเดเกอาที่เด็กผีรู้กัน คือทีมเสียจุดโทษเมื่อไหร่ให้ทำใจได้เลยว่าโดนแน่ๆ อย่างไรก็ตามใช่ว่าข้อเสียของคนคนหนึ่งจะถูกปรับปรุงแก้ไขไม่ได้ และสำหรับเดเกอาเกมกัลโช่เซเรียอานัดล่าสุด ระหว่างฟิออเรนติน่าเปิดบ้านรับเอซีมิลาน ดูเหมือนโกลคีปเปอร์ชาวสเปนิชจะพิสูจน์ให้เห็นว่าในวันที่เสียจุดโทษถึงสองลูก เขาเองก็เป็นฮีโร่ช่วยทีมได้เช่นกันครับเอาล่ะแมตช์เมื่อคืนฟิออขึ้นนำทีมเยือน หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาที สามสิบห้า กระทั่งเกมเข้าสู่ช่วงทดเจ็บก่อนจบครึ่งแรก พวกเขาดันมาเสียจุดโทษจากจังหวะรานิเอรี่ไปชนไรเดอร์สล้มลงในกรอบ สิบแปด หลา ตัดสลับไปฝั่งเดเกอาที่ผ่านมาถ้าต้องโดนจุดโทษนี่เตรียมมอบตัวโดนตีเสมอแน่ๆ หากแต่ครั้งนี้มีบางอย่างต่างออกไป เมื่อโกฟิออต้องเผชิญหน้ากับเตโอเอนันเดส ซึ่งเดเกอาเดาทางถูก เขาพุ่งปัดลูกยิงของเตโอได้เต็มมือ ช่วยทีมรอดเสียประตูหวุดหวิดภาพต่อเนื่องเพื่อนร่วมทีมวิ่งมากอดสะใจกับโกลคีปเปอร์พวกเขาสุดเหวี่ยง จบครึ่งแรกฟิออเรนติน่ารักษาสกอร์ หนึ่งศูนย์ เอาไว้ได้ เรื่องพีคกว่านั้นคือต้นครึ่งหลัง เกมเริ่มเพียง สิบ นาทีม่วงมหากาฬดันมาเสียจุดโทษอีกครั้ง จากช็อตคีนหวดบอลช้าหนึ่งจังหวะกลายเป็นไปโดนขาคู่แข่ง ถึงตรงนี้ท้ายครึ่งแรกเพิ่งเซฟโทษมาหมาดๆผ่านมาไม่กี่นาทีเดเกอาต้องโดนจุดโทษเป็นครั้งที่สองคือมารัวๆแทบไม่ได้พักหายใจกันเลย โดยฝั่งมิลานเปลี่ยนคนยิงจากเตโอมาเป็นแทมมี่อับราฮัมบ้างประเด็นคือแม้จะได้จุดโทษถึงสองครั้งและเปลี่ยนคนยิงจากแบ็กซ้ายมาเป็นกองหน้า หากแต่วันนี้ดาบิดเดเกอาเข้าโหมดท็อปฟอร์มร่างทองไปแล้ว ใช่ครับ เขาพุ่งปัดลูกยิงของอับราฮัมช่วยทีมรอดตัวเป็นครั้งที่สอง นึกภาพจากคนแทบไม่เคยเซฟจุดโทษ มาวันนี้เดเกอาพุ่งปัดจุดโทษคู่แข่งถึงสองครั้งในเกมเดียว และนั่นกลายเป็นสถิติผู้รักษาประตูคนแรกในรอบ เก้า ปี ที่เซฟจุดโทษได้ถึงสองครั้งในกัลโช่เซเรียอาหนึ่งนัดด้วยยังไม่นับจังหวะคู่แข่งยิงตรงกรอบอีก ห้า ครั้ง แต่ดาบิดเดเกอาก็ป้องกันได้หมด จบ เก้าสิบ นาทีแมตช์คืนนั้น ฟิออเรนติน่าเอาชนะเอซีมิลาน สองหนึ่ง โดยที่พูดได้เต็มปากว่าหากไม่มีหลวงพี่เดสวมบทฮีโร่ยืนเฝ้าเสา ม่วงมหากาฬอาจถึงขั้นแพ้ไปแล้วด้วยซ้ำ เชื่อผมเหอะ เดเกอายังคงเป็นปีศาจ เขาคือผู้เล่นระดับท็อป และโกลคีปเปอร์ที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม World Class เราจะเห็นได้เลยว่าทำไมคนคนนี้ถึงเป็นแชมเปี้ยน เราควรขอบคุณเดเกอาในทุกๆวัน เขาคือผู้รักษาประตูชั้นยอดและแบบอย่างที่ดีเสมอ รัฟฟาเอเล่ ปัตลาดิโน กุนซือฟิออเรนติน่าผู้เชื่อมั่น และมองเห็นคุณค่าในตัวเดเกอา กล่าวถึงลูกทีมคนนี้ด้วยความปลาบปลื้มครับสำหรับเดเกอาหลังร้างสนามไม่ได้เล่นเป็นปี แต่การเริ่มต้นไปได้สวยกับฟิออทั้งการเซฟอุตลุด พาทีมเข้ารอบคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อเดือนก่อน สู่การแบกทีมเซฟสองจุดโทษในแมตช์เดียว ก็ถือเป็นการรีสตาร์ทนับหนึ่งใหม่ กลับมาเฝ้าเสาด้วยความมั่นใจและเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขอีกครั้ง โดยหลังจบเกมฟิออเรนติน่าเอาชนะเอซีมิลาน เจ้าตัวโพสต์ภาพโมเมนต์ที่เกิดขึ้นตลอด เก้าสิบ นาที พร้อมแคปชั่นเริ่มต้นที่สเปน ถูกสร้างขึ้นในแมนเชสเตอร์ และกำลังหลงรักอิตาลีครับ